สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพวกเราช่องสายออนฟิชชิ่งนะครับผม ก็ วันนี้เราไม่ได้มาตกปลาเนาะเห็นเรานั่งบนโต๊ะคันนี้
ใช่ครับเราจะมา เรามีรอก
ใช่
มารีวิวเนื่องจากว่า
FC นะครับคอมเมนต์มาว่าอยากรู้นะครับว่าพวกเราเนี่ยใช้รอกอะไรกันบ้างนะฮะ
ใช่
ก็วันนี้มีโอกาสก็
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำด้วยนะครับ
ใช่อันนี้เป็นรอกของผมกับน้าป๊อปสองคนนะฮะวันนี้ ก็
ต้องบอกกันว่าเราจะไม่ได้บอกว่าค่ายไหนดีว่าค่ายไหนนะแต่ว่า
เราไม่ได้บอกว่า เราแค่บอกว่า เราใช้รอกแต่ละตัว
เราใช้อะไรนะครับ
เราใช้งานอะไรอะไรยังไงนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับที่ตัวแรก
เดี๋ยวเราเริ่มเอา
เอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนี่ครับผม
โอเค
นี่เจ้าคูราโด
โคโด
DC นะครับผม
DC เป็นรอกที่กำลัง เป็นกระแสใช่ไหมแล้วก็
เรียกว่าฮิตกันมายาวนานมากนะครับรอกตัวนี้
โคตรทนเลย <laughs> แล้วก็
บอกได้เลยว่าตัวนี้นะทนใช้ถึกทนมากแล้วก็
ทนใช้หรือว่าใช้ทน
<laughs> ก็ถือว่าเป็นรอกที่ทนในระดับหนึ่งเลยนะฮะตัวนี้แล้วก็ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีงบ
ใช่ครับ
กลางๆนะฮะสักประมาณ 5-6 พันนะครับ
ตัวนี้
ผมแนะนำตัวนี้นะฮะ Crudo DC เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพชัดๆให้ชมแล้วกันนะตัวนี้
ตอบโจทย์มากตัวนี้นะครับตอบโจทย์
ใช่ตัวนี้นะฮะ
ลุย
ก็อันนี้เป็นรอบ 6 นะครับ ตัวนี้นี่ผมจะชอบใช้เป็นในการตกปลาช่อนนะครับผมหรือว่าชะโดสำหรับเหยื่อผิวน้ำเนี่ยผมชอบมากเลยสำหรับตัวนี้นะฮะผมรู้สึกว่ามันใช้คุ้มแล้วก็ใช้ดีนะฮะ
ลุยได้ทุกหมายและลุยได้หลายๆงานนะครับรอบ6เนี่ย
สำหรับ ใช่ใช่ ต่อไปเดี๋ยวให้นะป๊อปรีวิวดีกว่า
เรามานี่นี่นะโอเคนี่เลยนะครับ
นี่แล้วกัน
นะครับตัวนี้เป็นรอก
อาบูใช่ไหม
อาบูนะครับเป็นรอกราคาประหยัดตัวนี้เป็นแบ็คแม็กนะครับ ก็ เท่าที่ใช้มาก็โอนะมันนุ่มดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นรู้สึกเป็นรอบ6เหมือนกันนะ
อาบูนี่ก็จะให้เขารู้สึกตอนตีว่ามันตีนุ่มนะฮะที่หลายๆคนบอกแล้วก็ความทนนี่ก็แน่นอนครับของอาบูก็
ใช่ตีนุ่ม ก็ทนอยู่แล้วนะครับ
ตามชื่อนะฮะ
ตามชื่อตัวนี้ก็นะครับหนึ่งตัวที่เราใช้กันประจำ
นั่น
โอเค
แล้วก็มาของผม
ตัวไหนดี
เดี๋ยวเริ่มมาจากนี่ดีกว่า
โอเค
ตัวนี้แนะนำอันนี้เป็น Shimano Conquest นะผมอันนี้ DC นะครับรอบ
แต่ตัวนี้เป็นปีเก่าแล้วนะครับเก่ามากแล้วนะครับ
ปีเก่า อันนี้รอบ 5 นะครับรอบ 5 นี่ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็แน่นอนตีจิบหรือว่าตีพวกกระดีหนักๆใต้น้ำนะครับ
ตีจิบ
บอกว่า
ปั่นสบายเลย
รอบ 5 นี่ครอบคลุม ถ้าเป็นรอบ 6 รอบ 7 นี่รับรองว่าแป๊บเดียวเฟืองไปแน่นอนสำหรับรอบนะก็เจ้าตัวนี้ก็ ข้อเสียมีอยู่อย่างที่ผมคิดนะก็คือมันหนักมากน้ำหนักค่อนข้างจะหนักนะครับรอกตัวนี้ใช่แต่ว่าถ้าเรื่องความถึกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ตีจิบตีกระดีมานานมากเฟืองนี่ยังโอเคอยู่เลยนะฮะสำหรับรอกตัวนี้
ใช่ครับน้ำหนักเยอะ
ก็ถือว่าเป็นรอกที่ เราใช้ในการตีจิบแล้วกันนะ
ใช่ตีจิบส่วนใหญ่
ส่วนคนอื่นจะใช้รอกอะไรก็แล้วแต่คนอื่น
<laughs>
<laughs> อันนี้เรามารีวิวรอกตัวเอง
โอเค
<laughs> เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปแล้วกันนะฮะ
เอาตัวราคาต้นๆกันแล้วกันนะอีกตัวครับเป็นตัว เป็นอาบูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้
อาบูอีกแล้วนะของช่างป๊อป
เราเอาไว้เน้นงาน jigging นะครับงานทะเลถ้าส่วนใหญ่ตัวนี้ไม่ใช่ครับเอาตรงว่าไม่ค่อยได้ออกงานทะเลหรอกแต่ว่าก็มีไว้เพื่อมีงานทะเลนะครับ
อันนี้เป็นรอกจิกนะ ไม่ค่อยได้ออก เคยเอาไปใช้มารอบสองรอบเองนะแล้วก็ถือว่าโอเคเลยใช่
ใช่ครับก็ โอเคเลยตัวนี้นะครับเบรกหนักใช้ได้เลยก็จะไม่รีวิวเยอะเพราะว่าเรา ไม่ค่อยได้ตกเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ตกสำหรับตัวนี้แล้วแค่บอกว่าเรามีรอกจิกนะ
<laughs> โอเค
<laughs> ต่อไปเดี๋ยวอัพ
อ่ะ
ยังเอาตัวกลางๆก่อนแล้วกันสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมนี่
เป็นรอกนักสะสมเลย
Shimano Metanium DC นะครับผมอันนี้ก็เป็นปีเก่านะฮะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาหากันเยอะมากนะครับสำหรับรอกตัวนี้ หลังจากที่ลองเอามาตีแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารูปทรงนะครับผม body เนี่ยมันมีความคลาสสิกในตัว
คลาสสิก
ส่วนสีเนี่ยก็ สวยงามค่อนข้างจะสวยงามผมว่ามันเป็นสีขาวออกมุกนะฮะอันนี้
ใช่ใช่
สวยมากนะครับสำหรับรอกตัวนี้
ตัวนี้เป็นรอบ6 6 6.2ครับ
ผมเคยเอามาตีปลาช่อนนะครับผมอยู่พักหนึ่งถือว่าโอเคนะครับ
โอเคเลย แต่ไม่แนะนำให้เอาไปตีชะโดผมว่านะเพราะเฟืองมันไม่ได้เป็นทองเหลือง
ใช่ใช่ ถ้าเป็นชะโดก็น่าจะต้องตัวโหดกว่านี้นะ
ตัวนี้ไม่ ใช่ใช่เฟืองมันไม่ได้เป็นทองเหลืองโอกาสล้มมีสูง
ใช่ ก็สำหรับตัวนี้ผมคิดว่าโอเคนะครับผมนี่ ลื่นมากนะฮะตอนนี้ดูขารอกถือว่าลื่นมากเป็น DC ที่ลื่นมากผมชอบมากนะครับตอนนี้
เดิมๆตัวนี้เดิมๆเลย
อ่ะผ่านไปหนึ่งตัวผ่านไปกี่ตัวแล้วเนี่ย1
อ่ะ
2 3ผ่านไป5ตัวแล้ว
ตัวหนึ่งที่
นี่
นี่ครับเป็นตัวที่บอกตรงว่าใช้ประจำแล้วก็ติดมือที่สุดไม่ใช่ติดมือที่สุดดิคือใช้ประจำมากนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันตีแล้วมันด้วย
มันดี
มันเบา
<laughs> มันเบา
นะครับด้วยความที่เราเนี่ย บ้าพลังในการเดินตีนะครับใช้ฟังเนี่ยเราก็เลยว่าเอ้ยเจอรอกหนักๆไปเจอ
ใช่
Conquest ไปก็จุกเหมือนกันนะครับก็เลยได้เจ้าตัวนี้มามันเบาแฮะ
ตัวนี้ Zillion นะ daiwa นะครับผมแต่
ครับเป็นซีเรียน ปี 2021 นะครับไม่มีที่เขียน
รอบอันนี้รอบ7ใช่ไหม
อันนี้รอบ6 6.3 นะครับ
อ๋อรอบ 6
ก็ครอบคลุมใช้มา
ก็
ถึกมากนะครับ
เดี๋ยวให้ดูภาพใกล้ๆว่าใช้เยอะขนาดไหน
ใช่เยอะรอยเยอะนะครับ
รอยเต็มเลย
นะฮะก็ใช้สมบุกสมบันแล้วก็ ทุกทริปนะครับส่วนใหญ่จะเจอเจ้าตัวนี้แหละไปนะครับ
เต็มร้อยให้เท่าไหร่ครับนะป๊อปตอนนี้
โอ้ถ้าเต็มร้อยก็น่าจะต้องให้ร้อยแล้วแหละเพราะว่ามันใช้เยอะ
ใช้เข้ามือนะเข้ามือ
<laughs> เข้ามืออ่ะอะไรแองตัว
แล้วก็ต่อไปนี่ครับผมเป็นภูมิใจนำเสนอเลย
เป็นฝาเป็น
Daiwa Steez นะฮะ
อันนี้เป็น
ตอนนี้ เรามี2ตัวก็คือรอบ6กับรอบ7นะฮะรอบ7จะอยู่ตัวนี้รอบ 7 อันนี้
รอบ7 เป็นของนายเอลชัย
เป็นรอบ6เป็นของนะป๊อปก็ตัวเนี้ยผม ถ้าใครมีงบนิดนึงนะครับผมแนะนำมากเลยสำหรับรอกตัวนี้ ตัวนี้เป็น Steez SV นะครับผมปี 2016 นะฮะ เป็นรอกที่ผมรู้สึกว่าถ้าที่จับรอกตีมาตัวนี้เป็นรอกที่ ตีมันมากๆอีกหนึ่งตัว
นะครับทุกแนวไม่ว่าจะตี
ใช่
street ไม่ว่าจะตี
ช่อนชะโด
jipping นะ
ใช่เป็นรอกที่ตีมันมากสำหรับรอกตัวนี้นะฮะ
ก็
ก็
ลุยงานชะโดเยอะอยู่นะ
ผมตีทุกงานเลย ถ้าเห็นในคลิปผมจะเป็นรอกที่ผมชอบมาก ก็สำหรับส่วนตัวนะน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็ตีลื่นแล้วก็หมุนลื่นด้วยนะฮะสำหรับรอกตัวนี้
ใช่
อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะแต่ว่ามาแนะนำจากการใช้จริงของเรานะ ก็เป็นอีกทางเลือกครับสำหรับ FC คนไหนที่
ที่ชอบที่มีงบอ่ะถ้ามีงบด้วยนะครับ
อยากจะ ที่พอมีงบบ้างผมแนะนำก็คือ Steez SV ครับผม
ราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าจบนะอ่ะ
มาที่ตัวรองท้ายก่อนแล้วกัน
ไป
ตัวรองท้ายอันนี้เป็นของผมนะฮะ นี่เลยครับผม
วิงวิงเลยเขาแซงกันเลย
ใช่ Shimano Antares นะฮะ อันนี้เป็น Antares DC ปี
2010
2016 หรือ 17
17 ใช่ไหม 17
17 นะฮะ ตอนนี้ผมซื้อมาก็สักพักแล้วแหละ
6
ผมก็ไปลอง ส่วนใหญ่ที่ผมตกก็จะเป็นชะโดผิวน้ำนะครับ เพราะว่าอันนี้รอบ 7 เอามาปั้นพวก slap bait หรือว่าพวกเหยื่อไม้ที่เราทำขายนี่บอกได้เลยว่าสุดยอดนะ
ผิวเลย
ใช่
สุดจริง
สำหรับเหยื่อผิวน้ำงานชะโดนะ ตัวนี้ผมยกให้เลย
งานหนักๆนะงานหนักๆงานหนักๆ
ใช่ เบรกไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่า สำหรับเบรกเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งตัวก็คือตัวสุดท้ายของเรา เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟัง ก็อันนี้นะครับสำหรับพูดถึงเรื่องน้ำหนักก็ข้อเสียคือค่อนข้างจะหนักนะ
<laughs> ใช่หนักหนัก
ถ้าตีทั้งวันเนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะครับผม ถ้าตีทั้งวันแนะนำให้เป็นพวก Daiwa หรือว่าจะเป็น ถ้า DC ก็คูราโดก็ได้นะครับ อย่างน้อยก็เบากว่าเจ้าตัวนี้เยอะนะฮะ แต่ว่าข้อเสียน้ำหนักนี่ก็แลกมากับความแน่นนะครับ
อ่ะอีกตัวนะครับกับเจ้า
ตัวสุดท้าย
เหมือนกันนะครับเป็น Antares DC ตัวนี้เป็น Monster Dive นะครับ
ใช่
สำหรับตกสัตว์ประหลาดใช่ไหม
รหัส MD
<laughs> นะครับตัวนี้เป็น MD M XG นะครับรอบ
นะครับผมตัวนี้ XG เป็น Extra Gear นะฮะ
7.8 นะครับ
โอ้เกือบรอบ8
สำหรับผิวน้ำโดยเฉพาะเลยดีกว่านะตีผิวน้ำดีมากเอาไปตีใต้น้ำมา2ครั้งได้มั้งโอ้โห
ใช่ ไม่ไหว ตีใต้น้ำไม่ไหวนะครับ
ไม่ไหวครับ
รอบสูงมาก
เหนื่อยจัดเลย
แต่ว่าเจอยักษ์นี่รับรองว่า
สบายครับตัวนี้ก็อัพเบรกมาด้วยอันนี้โมเบรกเป็นคาร์บอนไป
สบายเลย สนใจมาเบรกกับช่างป๊อปได้นะ เดี๋ยวทิ้ง Facebook ไว้ตรงนี้เลย <laughs>
ใช่ ที่ Facebook ไว้นะครับ
ใช่สำหรับรอกตัวนี้ก็
นะก็ออก
ถือว่าโอเค
จริงๆผมก็ไปตี ปลาช่อนนะครับปลาช่อนก็ตีนะครับผิวปลาช่อนกบยางอะไรก็ตีนะครับ
มันก็ใช้ได้หมดนะฮะ ใช่
อ่ะทีนี้มาถึงคำถามเลยผมนาแอลตัวไหนที่นาแอลรู้สึกว่าแอลเอาอันนี้ต้องบอกกันว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของเรานะครับที่เรา
ใช่ความชอบส่วนบุคคลที่เราได้ลองใช้จริงๆบอกได้เลยว่าผมกับน้าป้อมเนี่ยใช้รอกมาค่อนข้างที่จะเยอะมาก
เยอะ ไหลจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้แต่ขายไปแล้ว
แล้วก็ ตัวไหนไม่เข้ามือก็ขายอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ จนมาจบที่พวกนี้นะฮะที่ผมคิดว่ามันโอเคแต่ก็เดี๋ยวอาจจะไม่จบเดี๋ยวอาจจะมาอีกก็เดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวรุ่นใหม่ๆให้ดูแล้วกันสำหรับผมนะ
มันโอเคละ เดี๋ยวรอรุ่นใหม่ๆ
ผมนี่เลยผมให้เจ้า Steez นะฮะ Steez SV เนี่ยชนะที่หนึ่งในใจผมนะรอกที่ผมใช้มาเพราะผมรู้สึกว่ามันเข้ามือนะฮะขนาดแล้วก็ ระบบต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตีออกไปแล้วหมุนกลับมานี่มันมั่นใจในรอกตัวนี้เพราะว่ามันลื่นมากนะฮะ แล้วของน้าป๊อปอะน้าป๊อปว่าตัวไหน
ก็เหมือนกัน
<laughs> สตีทแล้วก็
<laughs> ส่วนสตรีทกับเจ้า
ซิเลียน
ซิเลียนนะครับ
ใช่
ก็ถือว่ามัน เราเจอหมายที่มันเป็นค่อนข้างจะลกปลา
ใช่
ต่อบ้างแล้วก็เหยื่อที่มันต้องใช้ตีสกิปเข้าไปในปลาเงี้ยมัน
ใช่แล้ว เราตีวันหนึ่งก็ตีทั้งวันนะฮะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเจอรอกหนักๆนี่เราตีไม่ไหวแน่นอนนะฮะ
เรื่องน้ำหนักมันแล้วก็เรื่องไปตี
ใช่
skipping มันบอกเจอว่ามันสู้มันรู้สึกได้ว่าเราตีถนัดกว่าโอเคแต่ถามว่าไอ้นี่ดีไหมดีครับ
ใช่ ดีครับนะจริงๆแล้วรอกไม่ว่าจะถูกหรือจะแพงนะมันอยู่ที่ความพอใจของเราใช่
มันมี มัน กะใช่ใช่ใช่ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไอ้นี่ดีกว่าไอ้นั่นไอ้นี่เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับเราจะมันจะแต่งานอ่ะ
ใช่เพราะว่า รอกเนี่ยดีทุกตัวนะครับที่เขาทำมาเนี่ยแล้วแต่ความพอใจของผู้ใช้นะฮะแบบผมพวกเราชอบแบบนี้พวกเราก็พอดีมีคนขอมาแล้วก็มาทำคลิปบอกว่าอ่ะเรามีรอก
ใช่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วเราก็บอกว่าตัวนี้มันใช้ได้งานอะไรบ้าง
บางท่านอาจจะบอกเอ้ยอาจจะเถียงในใจว่าทำไมผมชอบผมก็ใช้ไอ้นี่มันก็เข้ามือนะอันนั้นก็คือในฐานะของคนแล้วแต่คนเนี่ยแต่คนใช่ครับแล้วแต่คน
ใช่บางคนก็ แล้วแต่ความคิดของท่านโอเคครับผมวันนี้ก็สำหรับคลิปที่มารีวิวรอกที่พวกเรามีที่ FC เข้ามาก็จบแค่นี้ดีกว่านะ
ใช่โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปตีปลากันละเตรียมชุดพร้อมแล้วเนี่ย
ก็ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปตกปลาต่อก็ใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องสายออนด้วยนะครับก็บอกเลยว่าที่มารีวิววันนี้ไม่ได้จะมาเปรียบเทียบรอกของแต่ละแบรนด์แต่ละค่ายเลย
แต่มาให้ดูว่าเรามีรอกอะไรบ้างที่เราใช้ตกประจำให้
ก็
FC ดูนะครับ
ใช่เพื่อใครจะเป็นแนวทางในการที่จะซื้อรอกตกปลาต่อไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมกับน้าป๊อปก็ต้องลาไปก่อนแล้วกันครับผม
ไป โอเคสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ <laughs> บ๊ายบาย